สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะยายรัตน์ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายรัตน์ Channel เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ยายรัตน์พามาเฮ็ดอันเหรียญโปรยทานเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายรัตน์สิมาพับเหรียญโปรยทานเด้อจ้ะเด้อ เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย พึ่งเงินรำคาญยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อเข้ามา มารับมาชมมากดติดตามยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อ ยายรัตน์พับเหรียญโปรยทาน ในส่วนที่ยายรัตน์เฮ็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะยายรัตน์ก็สิเฮ็ดเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ จ้าเขามารับมาชม อากาศก็ร้อนเด้อจ้ะเด้อร้อนคักร้อนแน่ ยังเช้าอยู่เด้นี่เก้าโมงกว่านี่แต่ก็ร้อนเหลือเกินเนาะจ้ะเนาะ แดดอีหยังมาโพดมาโพ อันอันนี้หั่น โอ้ยจักชื่อหยังกุหลาบ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้ยายรัตน์คิดดูก่อนกุหลาบอีหยังวะ กุหลาบมอนแน่ กุหลาบมอนเด้อจ้ะเด้อ ยายรัตน์เป็นคนมักสีจืดๆแหน่จักหน่อยหนึ่งยายรัตน์ก็สิมีแต่สีจืดๆเนาะนี่เนาะเนาะจ้ะเนาะอันนี้สี สีชมพูเพี้ยนกับสีสีสีครีมข้างในเนาะจ้ะเนาะ เด้สีสัน ยายรัตน์มักสีจืดๆจางๆว่าซั่นเด้สีแดงสีเดิงยายรัตน์บ่มีเด้ นี่ยายรัตน์มาพับเหรียญโปรยผ้าพับเหรียญโปรยทานเด้อจ้ะเด้อมาเอาบุญนำกัน พับเสร็จแล้วก็จะได้ไปเรียน บุญกระทอกกฐินโอ้ยก็บ่แม่นเบิดแล้วเนาะ ยายรัตน์ก็ได้เฮ็ดเอาไปบุญกฐินอยู่เด้อจ้ะเด้อเหรียญโปรยทานยายรัตน์นี่ก็ได้ ก็ว่าได้บุญอยู่ดอกก็ว่าได้เฮ็ดบุญนำเพิ่นอยู่เหรียญโปรยทานยายรัตน์ ยายรัตน์ก็ร้อนแฮง ยายรัตน์บ่ไหวน้ำร้อนอันนี้ คันเปิดพัดลมก็ แพ้ตายายรัตน์อีกเอ้ย คนมีกรรมบ่เหรอ <laughs> อยากหัวเจ้าของอยู่ดอก อัน ยายรัตน์สิเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะที่ว่ายายรัตน์อัน ถ่ายพ่อตู้ที่พ่อตู้สานกะตาเนาะจ้ะเนาะ ที่พ่อตู้สานกะตายายรัตน์ถ่ายลง YouTube ไปเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ถามยายรัตน์ว่า อยู่ไสเนาะอยู่ตำบลอำเภออิหยังบอกแหน่เด้อเพิ่นว่า ยายรัตน์ยายรัตน์ก็เลยอั่น สิไปถ่ายพ่อตู้ สิไปถ่ายพ่อตู้สานกระต่าอีกรอบหนึ่งก่อน บัดนี้อัน แต่ว่าให้รอพ่อตู้อยู่ก่อนเนาะพ่อตู้หันเราไปอัน เราไปเฮ็ดงานอยู่วัดจ้ะมื้อใดพ่อตู้หยุดยายรัตน์สิไปถ่าย ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็กระตาใส่ดอกเหรียญโปรยทานนี่กับพ่อตู้เลยจ้ะ <laughs> พ่อตู้พ่อตู้สาน ยายรัตน์ก็เอามาใส่เหรียญโปรยทาน อันนี้หันยายรัตน์ก็สิไปเอานำพ่อตู้อีกอยู่ดอก พ่อตู้สานไว้บ่ไปถามเราเบิ่งสิไปเบิ่ง เราอยู่เฮือนบ่บุมื้อนี้ ได้ไปเฮ็ดงานบ่บุมื้อนี้เดี๋ยวยายรัตน์พับเหรียญโปรยทานนี้แล้วยายรัตน์สิไป ส่องมันก่อน ก็บ่ไกลดอกติดข้างเฮือนกันนี่แหละจ้ะ ยายรัตน์สิไปถ่ายพ่อตู้ สานกระต่าให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พุ่นน่ะเหงื่อไหลไคลย้อย ก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อยคือเพิ่นเฮ็ดก่อสร้างเนาะจ้ะเนาะข้างบ้านยายรัตน์ หน้าบ้านยายรัตน์นี่แหละ กุหลาบมอญ กดติดตามยายรัตน์ไว้เด้อจ้ะเด้อยายรัตน์สิไปถ่ายตู้สานกระตามให้เบิ่ง เราสานได้อีหยังแน่แล้วเพราะว่าหลังจากเราเลิกวัดมา เราเลิกจากกันวัดมาพ่อตู้หั่นเราก็มาสานอยู่เฮือนเราอีก ยายรัตน์ก็สิไปเบิ่ง ว่าเราได้สานอีหยังแน่แล้ว อืม เด้อจ้ะเด้อยายรัตน์ไปเอาริบบิ้น ฮ้อนโพดฮ้อนโพ ฮ้อนไงยายรัตน์ก็สิตาย จักหนาวแบบใดเนาะฉันเนาะ มีโอกาสได้หนาวอยู่บ่ อันนี้ สีชมพู กีบบัวเพิ่นเอิ้นเนาะสีชมพูกีบบัวนี่จ้ะยายรัตน์สิเอามาเฮ็ดใส่ในดอกอัน กุหลาบมอญอันนี้จ้ะ อืมยายรัตน์ฮ้อนแฮง แต่ว่าก็มีลมมาใน ลมเย็นมาซวยๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่แล้วก็มาอยู่หลังบ้านคือเก่านี่แหละ เฮ็ดอยู่หลังบ้าน เพราะว่ามีเรามีลมให้เล็กน้อยเด้อยู่บ้านหลังบ้าน ยายรัตน์ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับมาชมยายรัตน์เนาะจ้ะเนาะ กดติดตามยายรัตน์ด้วยจ้ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายรัตน์แน่ สนับสนุนยายรัตน์แน่ นี่จ้ะ <laughs> โอ้ยยายรัตน์ฮ้อนแห้งเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์เห็ดดอกนี้แล้วนี่ยายรัตน์สิไปส่องพ่อตู้เด้อจ้ะเด้อ ไปถ่ายพ่อตู้สานกระตาเด้บาดนี้ ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่ง ที่เพิ่นถามเขามาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยลมเข้ามาแล้วเย็นแห้ง นี่จ้ะยายรัตน์เฮ็ด เด้ <laughs> ในใส่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายรัตน์สิตัดตัวนี้ออกก่อน ยายรัตน์สิเฮ็ดกีบให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์ตัดตัวนี้ออกก่อน อ้าวแบงค์ ไปไหนมา อื้อหือ เสร็จแล้วจ้า คลิปนี้จากคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะยายไรก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าไปถ่ายอัน ประตูสานกระตาเด้อจ้ะเด้อ